เริ่มเห็นเผลอได้ไหมอย่างเงี้ยเห็นมั้งไหม
เออจะเป็นแบบเหมือนเห็นความคิดอะค่ะพอพอคิดเสร็จมันก็จะเหมือนแบบอ่ะเผลอไปแล้วอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
ต้องมีมันจะเห็นในตอนทำกรรมฐานอะมีกรรมฐานอะไรตอนนี้
ตอนนี้ดูลมหายใจอะค่ะ
แล้วจิตมันหนีแบบคิดเนี่ยเห็นไหมไหม มันหลุดจาก
มันนานนานเหมือนกันค่ะถึงจะ สามารถเห็นได้ หลงนานอยู่
ตอนนี้พอมาไปคิดแล้วเนี่ยให้ ให้ ให้ดูว่าจิตกำลังคิด คือมันใหม่มันจะเป็นความคิดแหละ อันนี้มันช่วยไม่ได้หรอกมันมันไปคิดเรียบร้อยแล้วล่ะแต่พอเรื่องที่สองเรื่องที่สามให้เราย้อนกลับมานิดนึง ทั้งหมดนี่คือกระบวนการคิด ถูกป่ะ
พอคิดใช่ไหมคะก็กลับมารู้เสร็จมันก็จะเหมือนแอบเพ่งนิดนึง
เออสมมติ ไม่ตอนแรกมันยังไม่กลับมารู้หรอกสมมติเราคิดถึง กำลังทำงานอยู่ที่ทำงานอย่างนึง คิดคิดอยู่ปุ๊บเราก็ ฉุใจนิดนึง ไอ้นี่มันคือ จิตมันกำลังคิดอยู่นะ พอพอคิดว่าจิตกำลังคิดอยู่เนี่ย มันจะไม่สนใจเลยว่า เนื้อหาข้างในเป็นยังไง พอเข้าใจไหมอืมให้รู้ว่าอ่า
แรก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 ๆพยายามไปคิดว่าคิดเรื่องอะไรแต่หลังๆก็เริ่มแบบ
อ่าใช่
ค่ะช่วยคิด
มันมีสมมติใหม่ๆเป็นอย่างนั้นน่ะ เราให้ดูว่าใจกำลังคิด แล้วกลับมาที่กรรมฐานใหม่ ไม่ต้องดึงไม่ต้องอะไรเลยนะ แต่ว่าถ้ามันเห็นตอนมันไหลไปได้เนี่ยบางครั้งเนี่ยบางครั้งนึงให้เห็นเนี่ยมันจะ หลุดออกมาเลย แล้วกลับมา จะรู้สึกอย่างเงี้ยเมื่อกี้มาแวบอย่างเงี้ยรู้สึกแล้วกลับมา ดูการหายใจใหม่ มันจะมีอยู่สองสองแบบถ้าสติอ่อนจะเป็นแบบนั้นเหมือนที่พูดซ้ำเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็พูดกันเมื่อกี้อธิบายไปแบบนั้นนะ ถ้าสติมันเร็วนะมันก็จะเห็นตอนมันไหลไป แต่ต้องดูนี้ให้มันเยอะๆอืม แล้วก็ทำให้เยอะกว่านี้หน่อยมันไม่ผิดหรอกแต่กำลังยังไม่พอ ต้องไปเติม เติมให้ทำยังไม่มากพออย่างนี้ดีกว่า
คือ อย่างพอเอ่อทราบรู้ว่าตัวเองคิดใช่ไหมคะก็กลับ กลับมาด้วยที่กรรมฐานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่พอหายใจเสร็จ ไอ้ตอนที่แบบมันไหลเนี่ยไม่ค่อยเห็น
ก็ถึงบอกไงถึงก็บอกว่าให้ดูแบบที่ว่าไหมเนี่ย
ก็ต้องคือ กำลังใช่ไหมคะ
ไหลไม่เห็นมันเป็นความคิดไปแล้วไงแล้วก็มีเราตัวเราอยู่ในนั้นจริงป่ะ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
อืม
ก็ทำที่บอกเมื่อกี้ไง ให้ย้อนกลับมานิดนึงว่า ตรงนั้นน่ะจิตกำลังคิดอยู่ เหมือนคอมพิวเตอร์อะ คอมพิวเตอร์ไอ้ เดสก์ท็อปใช่ไหมจะมีเคสแล้วก็มีจอ สมมติถ้าเราเปิด อะไรดูในหน้าจอ นั่นคือความคิดมีเรื่องมีราวถูกป่ะ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันมาจาก ไอ้กล่องเคสเนี่ยที่มีไฟแวบๆๆอยู่จริงป่ะ ไอ้ตรงไอ้ ซี พี ยู ที่มันรันอยู่อะ ถูกไหมไอ้ตรงนั้นคือขบวนการที่มันประมวลผลมาตรงนี้ถูกปะ ตรงนั้นคือขบวนการคิดถูกปะ อันเนี้ยที่ให้ดูคืออันเนี้ย ไอ้สมมุติในความคิดที่บอกว่าเรากำลังทำงานอยู่อะไรไอ้นั่นคือเหมือนภาพในจอคอมพิวเตอร์ แต่ทั้งหมดเนี่ยคือขบวนการคิดถูกปะ ย้อนมาตอนเนี้ยใจกำลังคิดอยู่ พอเข้าใจไหม สมมติคิดร้อยเรื่อง มันก็มีกับใจคิดหนึ่งเรื่องเดียวคือมีลักษณะของการคิดอยู่
อ่ะ
อ่านึกออกไหมให้ดูว่ามีลักษณะของการคิด เพราะนั้นเนี่ยเหมือนคอมพิวเตอร์มันไฟแวบๆอ่ะตรงของเคสมันอ่ะ แต่จอมันโอ้สารพัดเรื่องเลยแล้วเราแล้วแต่เราจะ ต้องการข้อมูลตรงไหน ข้อมูลนู้นเต็มไปหมดเลยเปลี่ยนเรื่องเยอะแยะเลยแต่อันนี้หน้าตาเหมือนเดิมนะ พอเข้าใจยัง อืม พอดูนั้นบ่อยๆเข้าเนี่ยสติมันเริ่มชำนาญเพราะตรงนี้ไอ้ขบวนการคิดนี่ก็คือจิต คือขบวนการปรุงแต่งอะเรียกว่าสังขารดีกว่า แต่พอชำนาญมีสติชำนาญมากเนี่ย มันจะเห็นพอทำบ่อยๆเข้าสติมันเริ่มแก่กล้ามันก็จะเริ่มทันละตอนที่จิตไหลตรงนี้จะเรียกตัววิญญาณ มโนมโนวิญญาณที่เข้าไปในเข้าไปในธรรมารมณ์อ่ะตัวนี้ไหลมันจะเห็นอ้อ พอเข้าใจยัง
ตรงนี้จะยากนิดนึงเพราะมันเหมือนเป็น หมอบอกเออเหมือนจะบอกว่าเป็นลักษณะของเป็นลักษณะของสิ่งสิ่งหนึ่งใช่ไหมคะให้ให้สังเกตมาว่าตรงเนี้ยเรากำลังจะไหลใช่ไหม
สังเกต คือไม่ทันตรงนี้ก็ทันตรงนี้ทันตรงนี้ก็ยังดีไอเนี่ยสติอ่อนก็จะไปทันในเหมือนอธิบายเรื่องคอมพิวเตอร์นึกออกปะ พอชำนาญเสร็จมันจะมันจะมาเห็นตรงหลงละ ถ้าเห็นหลงได้ก็ไม่ต้องพูดถึงตรงนั้นไอ้ตรงคอมพิวเตอร์ก็ลืมไปเลยไม่จำเป็น แต่บางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถจะไปตรงจุดนี้ได้อะมันจะเป็นอย่างที่พูดก็มีวิธีแก้ก็คือให้ดูแบบนี้ พอดูงี้จิตมันก็ไม่ฟุ้งไปตามเรื่องต่างๆจริงไหม เพราะว่าขบวนการคิดมีหนึ่งเดียว จิตจะจำได้ว่าอ๋อนี่คือจิตกำลังคิด ก็ไม่ฟุ้งละเห็นสภาวะเรียบร้อยละ ไม่หลงไปในสิ่งปรุงแต่งเข้าใจป่ะไม่หลงไปในเรื่องราวที่คิด เรื่องราวที่คิดกับจิตกำลังคิดมันคนละอันกันนะ อ๋อเข้าใจไหม
คือ
งงอยู่เหรอ
มัน มันจะแบบ คือไออย่างอย่างตอนที่แบบว่า นั่งนั่งอยู่ใช่ไหมคะเราเหมือนเราจะเดินไปห้องน้ำเงี้ยเหมือนมันจะคิดเฮ้ยต้องเดินเดินเข้าห้องน้ำแล้วอะคืออันเนี้ยคิดขึ้นมาแล้วก็รู้รู้ว่าเฮ้ยเราคิดอยู่เหมือนจิตสั่งให้เราไปอย่างเงี้ยพอได้ไหมคะ
คิด อ่าใช่ คิดเนี่ยการคิดอยู่กำลังคิดอยู่นี่แหละคือจิตกำลังคิด
อ่า
เออนั่นแหละ
อ่า
กำลังคิดอยู่มีหนึ่งเดียวแต่เรื่องคิดมีเป็นร้อยจริงป่ะ
อ่าอ่าใช่
เออนั่นแหละแพทเทิร์นของการคิดอยู่นั่นแหละคือไอ้เนี่ยที่อธิบายอยู่เข้าใจยังอ่ะ แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวลองลองไปทำดู
อืม กำลังคิดอยู่อ่าใช้ได้ก็กลับมากรรมฐานเริ่มต้นใหม่
อยู่ ทำให้มากพอใช่ไหมคะ มือปากมือ
อีกหน่อยมันจะเกิดทักษะ มันต้องซ้อมอ่ะมันถึงจะเกิดความชำนาญ พอชำนาญมากสติมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ